โอ้ ฮัลโหล เฮ้ สวัสดีครับ Hi Hello ว้าว เอ้ เดอะฮัค นี่ ยอดมนุษย์ ว้าว ตาเขามีไฟด้วย โอ้ เดอะฮัค One two three เย้ My God Iron Man Iron Man เย้ วู้ two three four เฮ้ย ปิดหน้ากากหน่อย วู้ เฮ้ สไปเดอร์แมนมาแล้ว ว้าว สไปเดอร์แมน โอ้ one two three four โอเค นี่เจอกับ elephant หน่อยเป็นไร เจอกับช้างหน่อยเป็นไร โอ้ แมมมอธ ช้างแมมมอธ นี่ก็ช้าง